ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดที่ ห้า เมื่อคืนที่ผ่านมากรุ๊ป A มัลดีฟส์พ่ายฟิลิปปินส์ ศูนย์สอง ติมอร์เลสพ่ายทาจิกิสถาน ศูนย์ห้า สรุปตารางคะแนนฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดที่ ห้า กรุ๊ป A จ่าฝูงเป็นของทาจิกิสถานมี สิบสาม คะแนน ที่ สอง เป็นฟิลิปปินส์มี สิบสาม คะแนน ที่ สาม เป็นติมอร์เลสเตมี สาม คะแนน นัดที่ หก กรุ๊ป A วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก มัลดีฟส์พบติมอร์เลสเต ทาจิกิสถานพบฟิลิปปินส์ กรุ๊ป B นัดที่ ห้า เยเมนชนะภูฏาน เจ็ดหนึ่ง บรูไนพ่ายเลบานอน ศูนย์สาม สรุปตารางคะแนนนัดที่ ห้า กรุ๊ป B จ่าฝูงเป็นของเลบานอนมี สิบสาม คะแนน ที่ สอง เป็นเยเมนมี สิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นบรูไนมี สาม คะแนน นัดที่ หก กรุ๊ป B วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ภูฏานพบบรูไน เลบานอนพบเยเมน กรุ๊ป C นัดที่ ห้า ฮ่องกงพ่ายสิงคโปร์ หนึ่งสอง บังกลาเทศชนะอินเดีย หนึ่งศูนย์ สรุปตารางคะแนนนัดที่ ห้า กรุ๊ป C จ่าฝูงเป็นของสิงคโปร์มี สิบเอ็ด คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ที่ สอง เป็นฮ่องกงมี แปด คะแนน ที่ สาม เป็นบังกลาเทศมี ห้า คะแนน นัดที่ หก กรุ๊ป C วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก สิงคโปร์พบบังกลาเทศ อินเดียพบฮ่องกง กรุ๊ป D นัดที่ ห้า ไต้หวันพ่ายทีมชาติไทย ศูนย์สี่ เติร์กเมนิสถาน ชนะศรีลังกา สามหนึ่ง สรุปตารางคะแนนฟุตบอล เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบที่ สาม กรุ๊ป D อ้างอิงจากวิกิพีเดีย ใช้กฎ Head to Head ก่อนกฎประตูได้เสีย ถ้าไทยชนะนัดหน้าจึงจะกลับมาใช้กฎนับประตูครับ จ่าฝูงเป็นของเติร์กเมนิสถานมี สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นทีมชาติไทยมี สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นศรีลังกามี หก คะแนน นัดที่ หก กรุ๊ป D วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ไต้หวันพบศรีลังกา ทีมชาติไทยพบเติร์กเมนิสถาน กรุ๊ป E นัดที่ ห้า ปากีสถานพ่ายซีเรีย ศูนย์ห้า สรุปตารางคะแนนนัดที่ ห้า กรุ๊ป E จ่าฝูงเป็นของซีเรียมี สิบห้า คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ที่ สอง เป็นเมียนมามี หก คะแนน ที่ สาม เป็นอัฟกานิสถานมี สอง คะแนน นัดที่ ห้า กรุ๊ป E วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบหก อัฟกานิสถานพบเมียนมา นัดที่ หก วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ซีเรียพบอัฟกานิสถาน ปากีสถานพบเมียนมา กรุ๊ป F นัดที่ ห้า เนปาลพ่ายมาเลเซีย ศูนย์หนึ่ง นัดที่ ห้า กรุ๊ป F จ่าฝูงเป็นของมาเลเซียมี สิบห้า คะแนน ที่ สอง เป็นเวียดนามมี เก้า คะแนน ที่ สาม เป็นลาวมี สาม คะแนน นัดที่ ห้า กรุ๊ป F วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบหก ลาวพบเวียดนาม นัดที่ หก วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก เนปาลพบลาว เวียดนามพบมาเลเซีย กราบขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ